คะ เพราะบางทีเขาคิดว่าคุณใจร้อนมากเลยนะ อาจจะแบบว่าต้องต้องเพลาๆกันที่แบบว่าใจร้อนลงบ้างนะคะไพ่เขาบอกว่าเหมือนแบบ อาจจะอยากให้คุณใจเย็นลงกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้ง แชร์ ตักหรือติ๊กคะ ติ๊ก ไบรอัน เขาคิดอยากเดินทางมาหาเราบ้างไหมคะ เอาความอยากนะ เขาเขาคิดอยากเดินทางมานะคะ เคยคิดนะคะ เอาคุณถามเป็นความคิดนะอาจารย์เลยบอกเป็นความคิดเหมือนกันนะคะคุณไม่ได้ถามว่า เขาเขาจะเดินทางมาหาเราไหมหรืออะไรเงี้ย อาจารย์ก็บอกได้ว่าเขาคิดอยากเดินทางมาหาคุณบ้างเหมือนกันนะคะ แอนแฟนเก่า จะส่งข้อความมางอ